บ้านหยัง
แต่คาทางแหวแหวเข้าไป
นาลัย บ้านนาลัย
ประมาณ
อื
ประมาณสิบกว่าลัก
นาลัยน้ำตุ้ม
มแม่นบ่จากดงเห็นไปประมาณสิบกว่าลัก
จากลูกเห็นไปก็ไกลแต่เลยภาคดงกิโลภาคบ้านของโคทางแหว
อื ม เพิ่นอยู่นำน่ะบ่แม่นพี่แม่นน้องติ
ขึ้นโน่น
แต่เพิ่นก็ดีนำบ่ล่ะ
สิบปลาย
เลย
ค่อยว่า
บ่เห็นมีผู้ใหญ่ผู้ที่เพิ่นตั้งเฮือนให้เจ้านี่นะเพิ่นว่า
อะไร เลย
อ่า อยากได้ก่อนแบบว่าตัวนี้มันได้ซำนี้แล้วก็จ่ายไป เป็นอันนั่นก่อนก็ได้ยันว่าอยาก แล้วมันจังบ่เน่าใส่ของ <laughs> จังได๋มันสิเน่าค่าของเนาะ โอ้
ตัวน้อย
เขาบ่เห็น
อ่ะขอบมุขอบใจ
ปิดไมค์บ่ได้บ่เพียงบ่ครับ
น้อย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 ได้บ่ มันบิน
กับสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศนำเด้อเนาะเป็นยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้ มา เพื่อนน้องแตวคือเก่ามาอัปเดตเบิ่งก่อนพี่น้องทางสร้างเพิ่นป้าเตอ มาบัดนี้เทกัน เทคานแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอาจังใดก็เข้าไปเบิ่งไปส้มน้ำกัน อ่าก่อนอื่นสิเข้าไปเนาะสบุญก็ต้องขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ อ่าที่คอยสนับสนุนหรือว่าคอย support สบุญมาโดยตลอดบ่ว่าเอื้อยหรืออ้ายเนาะขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้อผู้รักผู้ใหญ่ที่เคยมอบเวียกมอบงานให้แล้วก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยติดตามและก็ให้กำลังใจเสมอมาเนาะป้าพี่น้องเข้าไปเบิ่งน้ำกันเนาะขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปของสบุญและบ่ข้ามโฆษณาขอบบุญขอบคุณหลายๆให้อยู่ดีมีแห้งบุญคำนำสู่เด้อเบิดสุขุสุคนป้าพี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งน้ำกันอ่าว่าทางสร้างเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นใดแล้ว นี่โอ้โธ่น้องเอ้ย มามื้อนี้ โธ่โธ่มาเทแล้วบ่ล่ะเนาะ โอ้โธ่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  เรียบร้อยเบิดแล้ว อืม เรียบร้อยเบิดแล้วสบายดีเด้อพ่อเด้อ โอ้ แกะเบิดแล้วอันนี้ พอเหลืออยู่น้อยนึง ยังครับพี่ก่อน อืมเธอแกะเศร้านี่บ่นี่ โอ้เรียบร้อยนี่น้องเอ้ยว่านี่ อืม โอ้ โอ้ยย่างแวบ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 มาอ่ะสบายด
โดยสบายีดี
กินข้าวเช้าได้อีละ
อืมกินแล้ว
ได้ยังกินข้าวเช้านี่
กิน แกงปลา
โอ้เอาปลาไม่ใช่
กะแม่แม่ตู้เพิ่นเอามาแต่นาวัน
โอ้ท้องใสเด้มาแล้วแต่นะ
ท้องใสอยู่เฮือนเป็นไข้หมดหมดคืน
เอ้า ไข่ยังบ่ช่วงบ่เดี๋ยวนี้
ยังอยู่ ตัวยังฮ้อนอยู่
โอ้ย กินยาแล้ว
เอายา โดยเอายาให้กินแล้ว
อ้ายช่างว่าแท้ เฮ็ดไข่ไข่บดคืน
โดย โดย
โอ้ยเราเฮ็ดเวียกหนักโพดนะให้ทางน้องเพิ่น ไป อืม อิ เบิ่งโอ้ อืม แกะแบบมาแล้ว อืม เดี๋ยวเท่านั้นบัดนี้
แล้วเลยตอนนี้อัดปิดเลยแล้วก็เบิดเวียก
โอ้ อืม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 
ขาวดินเขา
อืมอืมอืมเอาดินเขามีแล้วบ่ มีหม่องติดต่อเอาแล้วบ่
เพิ่นก็จะมาถามเนอะ
แม่นบ่
อันนั้นได้เด็กน้อยเขาขับรถไถนี่นะ
โอ้เขามาถามแล้วเขาเอาแน่ได้ฮะ
พวกรถไถ เออ อย่างว่าเขาก็บ่ไล่เด้ทำบ่ไล่แล้ว บ่ไล่อยู่คอยมาบ่ทัน
แม่นบ่
เอายังบ่ทันได้ตกลงนะ
โอ้เขาท่านได้ตกลง
ยัง
อืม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 
ผมดิน
อืมเพิ่นบอกหมายถึงที่ดินเนาะ
แม่น
อืมอืม
หลายปานใดวะเอาแล้วก็ทุกเจ้าผู้สิเฮ็ดให้เขาเว้าก่อนตัวเองว่ะ
เออเด็กตัวนี้
อ๋อ อืมอืมอืมคนที่เฮ็ดแล้วต้องเว้าก่อนเนาะ
แม่นเลย
อืมเพราะว่าคือทางก่อสร้างนี่เพิ่นก็ต้อง ปิดปิดจอบไว้ก็ได้เงินไว้ได้เนาะพ่อเนาะ
โยแนวมันได้
แม่น อืม อืม
คือว่าเฮาก็มีโอกาสที่ให้มันแล้วไว้ทำไม
อืม โดย
เวียกมันก็บ่แม่นแต่แนวเดียวมันก็หลายเวียก
แม่นแม่นเพราะว่า เอาดินเข้าแล้วเราก็จังสิได้ปิดทั้งหน้ามันเนาะ
เออ
อืมอืมอืม อืมไว้เกิดได้เพิ่นก็ได้ แค่แต่คืนนี้บ่ทางนี้ก็ได้
แต่วานนี่แล้ว
โอ้แต่ว่านี่
แรง
โอ้ผู้ทางน้องแตวเฮ็ดหยังนะสบายดีสบายดี
สบาย
เฮ็ดหยังก็ลอกแคลกอยู่
เมียน
เมียน เมียนหยังอะนะ โอ
เมียนทุกอ้ย่าง
เมียนทุกสิ่งทุกอย่างเลย ว้าว อืมอืมอืมกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้ อืมกินข้าวเช้ากับหยังมื้อนี้ กำลังสิกินกำลังสิกินเอ้า <laughs> พอกินข้าวเช้าแล้วบ่โดยว่าซั่นได้หยังกินน่ะผัดผักกูดอีกบ่ ฮะ โอ
ยังปลื้ม้ใจนะยังว่าบ่ถือยังดีใจแหละ
เออเฮ้ยยังว่าบ่ถึก
เนี่ย ยังง่วงนอนที่นอน
เมื่อวานนี่ก็กินบ่ละสิ้นเนาะ อืมพี่พ่อเฒ่าเอ้ย คำพู คำพู จ้าเอ
สบายดี
โดยสบายดีสิไปทางไหนไอ้นี่ บ่ สิไปทางไหน สิไปใช้ผ้าลานเลาะไปใช้บัดนี้
อยู่นี่แล้ว
อยู่นี่บ่มานี่
แถวนี้แหละ
อยู่แถวนั้นมานี่ใครอยู่มันบ่ได้เจ็บแอวเนาะตะกี้ที่แหละเนาะ
โดย โดย
<laughs> ตะกี้น่ะอยู่ไป
กลมมาแล้ว
ชีแล้วตอนน่ะเนาะชีแล้วเนาะ
โดย
ตอนนี้บ่ต้องก้มมันแล้วตอนนี้ อืม โอ้คักเด้นี่สร้างเฮ็ดได้ผู้เฮ็ดกันเนาะโอ้สิได้นี่มันนะ เออใช้โย่มาแล้ว โอ้โหคนย่อเข่าออกมาเลย มันยังย่อเข่าเศร้า นี่ยังนี่ โอ้ยลาบชีนก็กินเลยแต่คือว่านนี่ ปกติกินลาบชีนนี่แน่นเด้ลาบชีน โอ้เพิ่นมากินข้าวเช้าบ่ มาสร้างบ่ได้กินข้าวเช้าบ่สามารถกินข้าวเช้าอยู่พี่บ่
ว่าไปกินแล้วมื้อนี้
โอ้
มื้อนี้ลวกไม่กินปั่น
อืมอืมอืมกินอาหารญี่ปุ่นมาซั่นซะ
แม่นแม่น
อืม
อาหารจีนก็มีเด้
อืมอืมกินเป็นบางมื้อเนาะอืม ยังซุมื้อนี่ก็แนวกินแนวอยู่ก็อู้ตื่นมาก็จักสิหาหยังมากิน มาเด้อมากินเด้อ
กินข้าวเด้อ
โอ้ ไม่ยังสะอัน ต้มมีด้วยผัดมี
จะมีสิไข่
โอ้ต้มมีคือบ่เห็นมีน้ำจ้ะเนาะ
บ่ต้มให้ลูกกินกันเลย
โอ้ต้มให้ลูกกินก็ได้กินน้ำลูก มาในแม่พอสร้าง
เริ่มเริ่มเลย
พอเฒ่าเด้
กินแล้ว
โอ้พอเฒ่ากินแล้ว
มาสวนลงวัด
เอาลงวัดกินได้ไหมคนกินละกินละ
กินแล้ว กินแล้ว
อืมกินแล้วก็คือสีเหลื่อมๆตาแท้บัดนี้ อืมอืมอืม
ขาวเด้อ
อืมเส้นแซ่บเส้นแซ่บ เมื่อคืนนี่กิน เมื่อวานนี่กินลาบซีดวันนี้กินต้มมี เปลี่ยนอาหารเนาะ แซ่บอยู่บ่ล่ะ <laughs> กินตอนนี้หากระเพิ่มหกกิโล เอามาจับดูตอนนี้หากระเพิ่มหกกิโล อีกต่อไปยักกี่เพิ่มหาก็ได้ห้าสิบจะได้ก็ สี่สิบจะได้ สี่
แต่ก่อนแต่ก่อนสี่สิบเก้า แม่น สามสิบเก้า
โอ้ยโอ้ยเหลื่อมตา เออแต่ก่อนสี่ บันนี้ได้สี่สิบเก้า
สี่สิบหก
สี่สิบหก ตอนนั้นสามสิบเก้า สี่สิบหก เพิ่มไปเท่าไหร่ จากโล คนเพิ่มไปจากโล สามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่ สี่สิบหกบ่ เพิ่มไปป้า เจ็ดกิโล
ไล่
คือยังบ่ได้ใหญ่จ้ะยังน้อยอยู่
พุ่งออก
พุ่งออกก็บ่ปิ้นแล้วบ่พุ่งปิ้นแล้วบ่ แขน ว่าไล่แล้วว่าช้ำแขนข่อยแล้วเนาะ <laughs> ไม่ยังตัวนี้ขัวซีด
สิดอน
เออ
อืม
อืม อืม อันแม่ยังเห็นเห็นคือว่าสิเอาน้องมาอยู่นำได้บ่เพิ่นสิมาบ่
บ่
เพิ่นสิมามื้อใด
ยังอีกทำมือเจ้าเขาแล้ว
โอ้อีกสามมื้อเกี่ยวข้าวแล้ว
หมดสองมา
หนึ่ง
ทอแต่ละมุด
มาแล้ว
อืม
ทอแต่ลำคาญ
มั้งคะชุดใจ
อืม
มาแต่น้องล่ะ
เออ
เพิ่นเพิ่นอยู่จากนี่ไปไกลเติบบ่
กาไปได้ไกลไปได้เนาะบ้านอะไร
อืม
ไกลดงเห็นไกล
กาลงเห็นไป
ไกลดงเห็นไปพุ่น
ดงกิโล โดยไกลดงกิโลไป
ไกลดงเห็นไปไกลเติบบ่
ถ้าไกลเถอะ
บ้านหยัง
แต่ค่าทางแหวแหว
อะไร
บ้านอะไร
เข้าไป ประมาณ
อื
ประมาณสิบกว่าลัก
อะไรลุงตุ้ม
มแม่นบ่จากดงเห็นไปประมาณสิบกว่าลัก
จากลูกเห็นไปก็ไกลแต่เลยภาคดงกิโลภาคบ้านพังโคทางแหว
อื ม เพิ่นอยู่นำน่ะบ่แม่นพี่แม่นน้องติ
ขึ้นโน่น
แต่เพิ่นก็ดีนำบ่ล่ะ
สิบปลาย
เลย
ค่อยว่า
บ่เห็นมีผู้ใหญ่ผู้ที่เพิ่นตั้งเฮือนให้เจ้านี่นะเพิ่นอยากให้แม่ อ่า ซื้อ ของฝากไปให้ ให้เป็นสะพานบุญให้เพิ่น
เลย
อ่า ไกลเติบเนาะจากหันไป เพิ่นนี่ <coughs> เพิ่นว่าอยากให้ซื้อของไปฝากเราว่าซั่นนะ อืม อืมแต่อีกสามมื้อเพิ่นสิมา
เกี่ยวเขาแล้ว
อื
เกี่ยวเขาแล้วสิมาหับเอา
ม อืมสิมารับเอาอืม จักปีเกาะเพิ่นตอนนี้
ประมาณสิบสี่
ซ้ำเป็นสาวแล้วเนาะ
กำลังขึ้น
อืมอืมอืมเป็นสาวแล้ว อืมอืมอืม
เออ
เป็นแสกเป็นสาวแล้วเนาะ
ปกติเหมือนนั้น
โอ้ จากตรงเห็นไปประมาณสิบกิโลก็สิบ่ไกลปานใดเนาะ
อืม
อืมอืม อยากอยากไปอยู่ได้อยากอยากเอาของไปให้เพิ่นนะนะไผสิพาไปได้
ไปกับบ่พ้อเพิ่นยังเกี่ยวข้าว
แม่นบ่โอ
อืม้
แต่เพิ่นนอนนาบ่
นอนบ้าน
นอนบ้านแต่ว่าเพิ่นกลับมาค่ำบ่
ค่ำ
โอ้ มื้อเช้านี่เพิ่นต้องออกแต่เช้าบ่
แม่น
อืมเอาเขาจะโอ้โอ้โอ้ ต้องเอาไปเกี่ยวข้าวทุกมื้อติ อืมเพราะว่าเอื้อยมีของหั้นนะแบบมีของผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้อให้ ถ้าถ้าว่าเฮาบอกเพิ่นสิอย่าอย่าอ่าให้ให้มาให้มาแต่เว้นสิเพิ่นก็มาได้บ่อืมเดี๋ยวจังลองคุยเบิ่งเนาะ
อืม
เพราะว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นให้แม่ซื้ออ่าแนวแนวกินให้นะเป็นเป็นมาม่าหรือปลากระป๋องนี่แหละเป็นไข่นี่แหละเพิ่นว่าอยากเอาไปฝากน้องเจ้าว่ามา
อืม
อยากไปฝากให้เพราะว่าอ่าเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่นำมันพี่พี่น้องห่างๆบ่หรือว่าจั่งใด
คนไทยบ้าน
คนไทบ้าน
อืม
โอ้แบบว่าเพิ่นอีตนเนาะเรือนเพิ่นบ่มีคนหลายบ่
ก็มีหลายอยู่
อืมแต่เพิ่นหั้งให้อยู่นำ
อืม
เพิ่นอีตนติอืมๆๆๆอืมอืมๆๆอ่ะๆซะได้จังลมกันใหม่ให้เจ้ากินข้าวกินหยังก่อนจังจังลองอั่นโทรถามเพิ่นใหม่กันเนาะ
โดย
ว่าเพิ่นสิสามารถอั่นเข้ามาเรือนได้บ่นะเรือนเพิ่นไกลนาบ่
มื้อนี้โทรแล้วแต่ห้าโมง
พอแต่ห้าโมงพู้
โดย
ว่าขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย
แล้วก็จำนี้อยู่ให้หน้าแหละ
อื
เกี่ยวข้าว
มโทรแต่หาแต่ห้าโมงพุ่นเช้า
มีแต่ว่าเจ็ดโมงกลางคืน
เพิ่นเข้ามาบ้าอืมๆๆก็อยู่นำเพิ่นก็หลายปีอะเนาะล่ะ
เลย
เพิ่นก็ดีแหล้วเพิ่นก็เลี้ยงนั่นว่าซะอืมๆอ่ะเดี๋ยวจะคุยกันต่อปะลุกไปเบิ่งทางก่อสร้างรับมางอันนี้กันอืมมามาอีกละเออๆขอบใจขอบใจขอบใจหลายน้องน้ำฝนได้ไปเริ่มเป็นมือกล้องให้ได้เลยนี่นี่อืม
นี่
อืม
จะเอาเด้อ
อ่ะจะโดยเศร้าเด้อบ่ฮะมันยังจะโดยเศร้ามันยัง
จะเลยจะเล็บ
จะได้
จะโดยกรึบ <laughs> จะโดยกรึบฮะเออกินแล้วเลยสายอิ่มแล้วมันยัง
ใช้เยอะ
ฮะ
ผมไปใช้เยอะ
ไปใช้เยอะโอ้โอ้แล้วบ่จือจักเทื่ออืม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 เดี๋ยวเพิ่นกำลัง
ไล่แซนราคาเข้ามันก็
อืมอืม
มันก็ซ้ำกันแหละมันก็ขึ้นคือกันเนาะค่าน้ำมัน
โอ้ท้องใสบ่สบายตายตายตายเอายาหยังให้กินนะคืนนี้บ่ได้กินบ่
บ่ฮู้ว่าเพิ่นอันนี้จนเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้บ่ฮู้นี่ก็นอน
อืมนอนหลับบ่ฮู้ว่าผัวใครนอนแหละเนาะไผสิฮู้เว้ย
โดยถ้าบ่ปลุกบ่บอกก็บ่ฮู้
เออบ่ได้ชูนผัวบ่ซะระหว่างคืนนอนเตาะเตาะผัวเบิ่ง
ตาก็ปกติเนาะเห็นมันนอนแบบโตนอนแบบมันอุ่นคิดว่าอุ่น
เออ โอ้คิดว่ามันอุ่น คิดว่าผัวก็โตอุ่นที่เป็นผัวไข่โอ้ย ไอ้น้องอย่าบอกแซวน้องน้ำฝน โอ้ ตัวเบิ่งว่าคิดว่ามันหนาวห่มผ้าว่ามันอุ่นแน่เนาะเออไผสิคิดว่าไข่เฮ้
โดย
โอ
เขายังว่าได้เมื่อคืนนี่ฮ้อนเขาว่าคืนนี่
้ เออจะว่าฮ้อนเขาก็เปิดพัดลมเมื่อคืนนี่
ฮ้อนคืนนี่
เออ
โอ้เขาบอกคือว่าลมอยู่ข้างฮ้อน
อื ม
จนบ่ได้ตุ้มหด
หรือว่าฝนสิตกบ่เนาะ
จังว่าจนบ่ได้ตุ้ม
หากมันตกทางผู้ใดทางใต้ผู้ใดตามข่าวนะ
จนบ่ได้ตุ้มหดผาเลยคืนนี่นอน
อืม อ่ะ
เออเด้อ
หาบอกเราพักผ่อนในลายท้องใสก็ได้ฝนบ่พักผ่อนหลายมันก็เลย
อันนี้เป็นว่าผัวอุ่นอันนี้เป็นว่า
เออเราว่าผัวเราอุ่นแต่เป็นผัวไข่ <laughs>
ก็แม่นอยู่เนาะ
อืม คิดเอาผัวอุ่นน่ะที่เราได้เหยเนาะ อืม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 อ่ะแกะออกเลยโอ้อันพวกรถเขามาถามเลยเขายังบ่ได้เว้าหยังที่เจ้า
ยัง
อืมมันต้องรอให้ผู้จ้างเว้าก่อนว่าซั่นซะ อืม ว่าเพิ่นเอารถไถมาถมนี่ไว้อยู่ว่านี่เนาะ เขาเคยคันคนไว้ใครอยู่หรอก
โอ้ยเลย
เฮาเคยจ้างอยู่บ้านดงบางแง้วน่ะเขาเฮ็ดสองมื้อ
ยันมือ มือมามือมืออยู่เนาะ
คันแบบนั้นน่ะบ่เอาได้แบบน่ะคันเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดคือเฮ็ดแหละ
การก็เฮ็ดมันบ่แล้วเนาะยัง
แม่น
กันบ่เฮ็ดจ้องไว้ซื่อๆมันก็บ่
อืม คันเฮ็ดคือเฮ็ดได้
จ้องไว้
อืมก็เพิ่นถามเบิ่ง รถบ่มีบ่สักเขาจกดิน ให้พ่อเฒ่าติดต่อไว้เด้อฝนเด้อ ถามพ่อเฒ่าในเด้อล่ะ เออตั้งเทื่ออยากเอามาใส่เฮือนเจ้าเด้
มีอยู่ดอก
มันต้องมีเนาะมันไวได้อันนั่นน่ะ
รถจกรถรถรถด้ามนี่รถแกนี่นะ
นี่นี่
เออเอาอันนั้นแหละมันจังไว
มันไว
เออรถไทยนี่ยันว่าคันเขามาไวใครอยู่
สองหลังอันนี้ โอ้ยเอาเขาพร้อมเขาเลย
อยู่พี่เขาเคยขายหลังหนึงเท่าใด
หกร้อยบ่ทั้งทั้งเขาสุกสุกให้เลยเลยเด้
บางปีกายนี่ก็มีแต่ห้าร้อยก็ปรับให้พร้อม
อ๋อบ่บ่ปรับก็ได้นะเขามาถอกเลยชะทั้งเทิงมันก็ได้ชุมือนี่
เห็นเอาดินในหน้าเขาหน้า
เออเขาปรับให้เลยนะหลังหกร้อย
หกร้อยเขาถอกอยู่แบบนั้นแหละเขาสุกเขามาแบบ
โอ
เขาก็บ่ปรับเขาก็บ่ให้เขาสุก
้ รถ รถเขาใหญ่บ่เขาจังเข้าบ่ได้
แต่ว่า
ชุมเฮาเคยเฮ็ดอยู่แถวบ้านโพนซิมน่ะเขาแล่น
เขา เขาได้แล้วสำนี่
เขาได้แล้วมัน
รถเข้ามาเลยได้
ฮะ
มีวิธีเขาหาเงินเขาบ่อยากเขาเขาให้เจ้าอันนั้น
อืมอืมอืม อืม โอ
จะให้จ้างรถไถพอร์ตนั่นเขาไม้นั่น
้ อืมอืมอืม
แผนไฟ
ให้ได้กินนำกัน
โอ้ทางซุมเฮาน่ะ
แผน
เขาสิเอารถเข้ามาอืม
แผนไฟแผนมันเนาะ
เออ
อืมอืมอืม
ตัวอย่างว่าไทยพอร์ตกะกินคันละร้อยคั่น
อืมหาเงินหาคำเนาะบัดผู้จ้างพี่แล้ว มัน มาถอกเสร็จแล้วก็พอสะได้ก็อยากสะไป
ดอก นะมันแหละ
อืม
ยังคือว่าหั่นแหละยิงตามเงินนั่นแหละ
อืม แม่นแม่นแม่น
เฮาผู้เฮ็ดนี่แหละเฮาเคิกเลยก็แล้วเฮาช้าเลยก็คือว่าหั่นแหละมันหลายคนก็แนวหนึง
อืม แม่น อืม
ผู้เดียวก็แนวหนึง
คือ โอ้เนี่ยคันคือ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 ซุมเจ้าอันเฮ็ดเวียกนี่คันคือแล้ว คันคือบ่บ่แล้วเบิดสิทั้งพ่อก็ เอาเอาเงินเลยบ่หรือว่าจังใด
พอเบิ่งก่อนถ้าให้มันเป็นรูปร่างแล้วนี่เบิดช่องขั้นก่อน
อืม หืม
ช่องหลังก่อนแบบว่าเฮ็ดแนวนี้เบิดนะครับมันช้าดินหั่นนะจังว่ากันปรึกษากันก่อน
อื มอืมอืมอืม
สิเว้าไปก่อนเลยมันสิผิดกันบ่ผิดไปได้เวียกบ่แล้ว
บ่แบบคันคือว่าเนาะคันคือว่าทั้งพ่อเว้าเรื่องเงินเรื่องคำน่ะคันว่า
โดยโดย อืมเออเข้าใจ
เออปกติคันคือเฮาเคยเฮ็ดกะมันแล้วเบิดจึงได้จ่ายเนาะถ้าคือว่า
เออเบิ่งก่อนถามเบิ่ง ทีมงานก่อนอันนี้หั่นสิเว้าไปก่อนผิด
เรื่อง อืมเรื่องว่าเรื่องเงินเรื่องคำ
อืมโดย
คันว่า
โดย
อ่า
โดย
อยากได้ก่อนแบบว่าตัวนี้มันได้ส่ำนี้แล้วก็จ่ายไป เป็นอันนั่นก่อนก็ได้ยันว่าอยาก
บ่
อืม
ยังถามหมู่ก่อนอันนี้
เออคุยกันเบิ่งเนาะ
อืมยกตัวอย่างคือห้องน้ำก็จนแล้วพุ่นแหละเพิ่นก็ยังว่าเออ
เอออืม
ก็เห็นดีเฮาก็ปรึกษาหมู่ก่อนสิเว้าไปก่อนก็ผิด
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
อ่า
อืมอืมคุยกันเบิ่งเนาะ
เนาะโดยโดยโดย
กันคือ
ไผจำเป็นไผบ่จำเป็นก็แก้ไขตัวนี้กัน
แม่น อืมอืมอืม
ปัญหาหลักก็คือเว้าหั่นแหละ
หากแต่เก่ากันคือมีแต่ผู้ใหญ่เฮ็ดเวียกซี่นั่น
โดย
เพิ่นอยากแล้วก่อนได
โอ้
ตามที่เคยเห็นแบบว่ามันได้เป็นก้อนน่ะนะ
แม่นแล้ว
<laughs> เออแล้วปุ๊บแล้วหับบาทเดียวเป็นก้อนได้เนาะ
<laughs> ถ้า อันมื้อคืนนี้ก็คำเบาลีแล้วไปในเฮือนเพิ่นก็เออเพิ่นก็ไปแวะลิ้นน้ำช้างนั่นแหละแต่ว่าความหมายก็เพิ่นก็สิเห็นแล้วเฮือนชานก็
อืม อืม
ยาคือใจ ก่อสร้างก็อยู่จะได้เป็นก้อนพอได้แนวมุงเฮ็ดตู้เฮ็ดหยังอยู่หั่นแหละพอเพิ่นหมู่อันนี้เนื้อใดก็เอาเหล้ามาเฮ็ดบ่อนอยู่
อืม โอ
แถมบ่ผู้เฒ่าอีกมากเห้ล้ามาให้ย่อกะ
โอ้เจ้าน่ะบ่ได้มีเฮือนอยู่บ่
บ่แล้ว
โอ
เพิ่นก็อยู่ในเถียงนาหั่นแหละ
้ อืมอืม
พื้นไผก็ขออยู่ใส่น้ำลุง
อืมอืมอืม
บ้านลุงหั่นแหละ น้ำจะแห้งไกลแล้วก็อย่ามันคะแนนมันเฮาดี
ใส่น้ำใส่ซะ
น้อง
โอ้อืมอืมอืม
สร้างไปหาบเอา มื้อเช้าก็อยู่ลุกแต่เช้านี่แหละเฮ้ย
<laughs> เพื่อไปหาหาบน้ำดิ
<laughs> มันลุกสวยก็บ่ทันแล้วเออ
โอ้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 
ทันหมู่แล้ว
อืม
ค่อยทุกไปนี่แหละคอยเฮ็ดไปดีกว่าเฮาบ่มีแนวเฮ็ด
อืม คันเฮาได้ไปก็พอได้อันเฮ็ดกระต๊อบกระแตบอยู่เนาะ
เออจุจ่อยไปแม่น
อืม ไปซั่นก็ได้มันก็บ่โดนดอกถ้าว่ามีรถเกดินเข้ามาฮะ
เออก็แม่นแม่นแม่น
อืม อืมบ่ยากเนาะ อย่าอยู่ข้านเดียวแล้วอะอืม เดี๋ยวอยู่หน่อยนึงอืม แกะออกเรียบร้อยบาดนี้
เอาพอเจอ
อืมแกะตีแบบเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบาดนี้
อะไรเบิดบอนงอยอะไรเอสอะไร เออทำไม
หืมมันยังบาดนี้
เขายามเด้อชัยฮะ
ฮะ
เขายามชัย
เอ้า
โอ้ย
พยายามเอ้ายามมื้อใดนี่
คืนนี่แต่มันเขามีบ่อนเออเขามีบ่อนงอยนี่
คืนนี้ โอ้ มื้อนั้นเพิ่นบ่มีหม่องง้อย
เออเพิ่นเพิ่นเพิ่น
แล้วช่างกินปลาบ่เป็น
เฮาหักษาเมื่อย
พวก เหลือแต่อัน
ตาแต่จุมาบริยามจุมา
เหลือแต่เผาทุกมื้อบ่ยามเขามาเฮ็ดแล้วเด้
แล้วว่าว่านี่มือนี่ยามแล้วว่ะ
โอ้มื้ออื่นสิยามแน่บ่ทันช้ำบาทนี่ เหลือแต่เผาทุกมื้อเจ้า โอ้เขาไม่มองง่อยเขายามซะโอ้
ว่าโอ้ย มือยามแล้วว่ะ
อ่ะดีแล้วมันจังบ่เน่าใส่ของ เจ้าเลยมันสิเน่าค่าของเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้
มีแล้วมีผู้ยาม
คิดว่าสิบ่มีผู้ยามซั่นดอก
สูงอะไรนะ
เออเออเออ ของน้องน้องฝนเด้ยามก็แต่มือทำอิฐผู้
แต่มันเนี่ยแต่มือ
มาของน้องน้องฝนนะถูกปุ๊บยามปั๊บแล้วยังดิ้นดึกดึกป่านะ
ยังไม่ทันตายจัง
ของยังบ่ทันได้ตายเลย ของน้องแตวยังว่าอัน มันกระแรงแหละมันตากแดด
แห้งแล้ว
มันแห้งแล้วขยามปลาแห้ง
กินกับว่าเสียไปได้แล้วมันแห้งไง
กินปลาแห้งเลย
ปลาแห้ง
แซ่บบ่ฮัม คำพูดแซ่บบ่ หึ ยังปากบ่เกลี้ยงเนาะแตว
ยัง
ปีจักเดือน
ประมาณหกเดือนแหละ
ปีหกเดือน บอก
ก็ลายมือ
ยิ้มเด้อยิ้มเด้อกันดีใจได้เฮือนงามยิ้มเด้อ ฮะ
ยิ้มมึงลูก
ยิ้มเด้อยิ้มเป็นบ่ เพิ่นกินมีบ่น่ะ
เลย
อืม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  อ่ะทางก่อสร้างเพิ่นกา ฮะ ไปบัดนี้เบิ่งเลาะรอบๆก่อนพี่น้องเอ้ย อืม เหลืออยู่ข้านเดียวแล้วอ่ะเดี๋ยวตัวนี้ก็สิพากันหุบยกไปทั้งนั้นแล้วอ่ะ มีแต่มันแห้งแล้วก็เอาเข้าได้ได้ดินแค่เนาะคันมีเงินเนาะ
แม่น แม่น
คือว่าแล้ว อ่า
โอ้ยไปถึงใจมาให้เอาถึง
นับเลยบอกอย่างนี้
ยามอ่ะ
อ่าสิมายามยังเจ้าวันนี้
<laughs> ยาม
เพิ่นเอาเลยสิไปช่องวันนี้มันเบิดแล้วเด้
ยังอยู่เลยนี่
ฮะ
ยังตัวเขาบ่เห็น
ยังอยู่บ่
เอาขากาแฟกันครับ
ฮะเออเบิ่งเบิ่งค่ะว่าใส่
ยังตัวนึง
ยังตัวน้อยหรือตัวใหญ่
ตัวน้อย
โอ้เขาบ่เห็น
โอ้ย
เขาบ่เห็นตัวนี้
ค่อยเพิ่นว่าเพิ่นว่าค่อยสิเอา
โอ้
เอาสิยามว่าฮอดสามคืนแล้ว
อ่า
โอ
ว่ะโอ้แล้วแต่เจ้า
เอากาแฟ
้
แล้ว
อ่าเราให้ไปซื้อกาแฟเราอ่ะ
เขายามมาหมดยัง
เขายามบ่เบิด
เออเขาจงเมีย
โอ้ยเนาะ
ยังติด <laughs> ยังติดอยู่
ป้าป้าเดี๋ยวไปเอาเอ็มร้อยมาให้พ่อสร้างก่อนข้าวนึง
ฮะบ่เว้าก็บ่
มาเข้าจนได้สามมื้อยังบ่พากันยามท่านแล้วเพิ่นว่า เบิ่งขออนุญาตถามกัน อะ เติมท่านได้เติมพอร้อยบ่มื้อนี้
เออขอบใจขอบใจ
ตัวน่ะคือบ่ยามบ่เพลง
ฮะ
ตัวน่ะคือบ่ยาม
เขา
โอ้
เลย
ยามก่อนแล้ว
ยเขายามกระโดดแล้ว
โอ้ย
ยามได้ตัวน่ะ
ยามก็แต่มือตั้ง
ประมาณนี้
ไว้บ่
เรามาก็ได้บ่
แม่นเอา
เอามา
อ่ะขอบมุขอบใจ
ปิดไมค์บ่ได้บ่เพียงบ่ครับ
น้อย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 ได้บ่ มันบิน
ปะ
เด้อ
เด้อ
เอาเอาจะเติมพลังก่อนพ่อเอ้ย
อืมพลังแข็งแรง
อืม เอา เติมพลังเติมพลังก่อน ป้าเสียงท้องกำลังอู้อู้อยู่ <laughs> ชงชัยหัวมานี่ก็บ่ทันได้กินข้าวตามเบิ่งเสียงท้องนี่ลมบูบบูบอยู่
บ่ได้กินกลางมันบังเอิญได้อากาศ
ไปเบิ่งนี่ล่ะ คู่บ่ได้บ่ใช้คือมีเท่านี้บ่
ยังคน
ยังเพิ่งยังบ่เห็น
ฮะ
ยังพาไปยัง
ยังไผอะน่ะเฮาเบิ่งเบิ่ง แม่นบ่
บ่ได้มาบ่
โอ้เราบ่สำบายบ่
บ่พาลูกพาหลานไปลอง
โอ้โดยโดย
รู้ว่ามันเองก็บ่อยาก
อืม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 
เมื่อวานนี้
อ่ะเรือสุดท้ายพี่น้องไงเนาะอาจากในคลิปนี้เขาก็ อ่าสิขอจบก่อนพี่น้องเดี๋ยวจังพ่อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละไปอีหละย่างนะพี่ก่อน อืมเดี๋ยวจังพ่อกันในคลิปต่อไป อืมโอ้แห่ทรายเพิ่นนี่บ่พอซ้ำบ่ โอ้ โอ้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 อะ จังใดก็ ย่างมาพี่ก่อนบาทนี่ มีแต่ มีแต่ให้ทั้งน้องแตวถามเบิ่งทั้งน้องเด้อแตวเด้อ คันแบบว่าเพิ่นเข้ามาได้สิหรือว่าช่วง ลองโทรถามเบิ่งเพิ่นเพิ่นสะดวกเข้ามาบ่นะ แล้วเฮาจังแล่นไปเฮือนเพิ่นบ่สิหัก เฮาก็ไปบ่ถือคือกันและก็บ่มีผู้พาไป อืมเพราะว่าบ่จักเฮือนเขาเจ้าเนาะ อืม ป้าเต้อเสียงท้อง อ่ะจังในคลิปนี้ก็สิขอจบเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ อ่ะคอยเป็นคอยไปเนาะแตวเนาะเป็นรูปเป็นห้างขึ้นแหละ อ่า อ่ะเดี๋ยวจังพ่อกันคลิปหน้าให้แตวพ่อนเขาลูกเขาเต้าก่อนนะสบายดีเด้อ โดยสบายดีพี่มือกล้องค่อยเดย <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ย ฮะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่อง เดือนน้องแตวกะเหลือ ใกล้ใกล้สิแล้วแล้วก็แอลเทคานก็ได้รอแต่เพิ่นเอาขี้ดินเข้าเอาขี้ดินเข้าแล้วก็ อ่าเทหลังจากขี้ดินพอแล้วก็เทคานลอยพี่น้องเทคานลอยแล้วก็ปิด ปิด ปิดอันทั้งหน้านี่เพิ่นก่อปิดทั้งหน้าถือว่าสำเร็จเนาะอาจังใดเดี๋ยวก็จังคุยกับผู้ทางผู้สร้างเพิ่นว่าสิอ่า เรื่องเงินเรื่องคำเนาะเพิ่นสิว่ากันจังใดถ้าว่าเพิ่นเอาครึ่งหนึ่งก้อนก็สิให้ไปพี่น้องเอ้ยถ้าจ่ายเบิดเฮาก็บ่บ่จ่ายบ่ได้เพราะว่ามันยังบ่แล้วเนาะ อ่าอาจารย์ในคลิปนี้ขอตัวก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณเพื่อสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำบายดี